อ่ะสวัสดีครับวันนี้เรามีอ่า ดารา ช่องดังนะครับสวัสดีพี่ชาติครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
อันนี้คู่แข่งธนเดชนะครับ
โอ้โห
อันนี้จะให้เป็นอะไรดีอะ อะไรดี
อะไรอะพี่
อะไรก็ได้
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 แล้วแต่พี่จะให้
ใครก็ได้ใครก็ได้
อ่า
เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่พี่
วันนี้มาเยี่ยม สำนักช่างแบงค์นะครับสวัสดีครับช่างแบงค์ แล้วก็
ช่างแบงค์ยอดแหลม
ยอดแหลมแล้วก็พี่นนท์ยอดแหลมครับ
นี่ครับ
พี่มาทำอะไรครับ ให้กำลังใจ
สปอนเซอร์
อ๋อสปอนเซอร์ <laughs> ได้ข่าวว่าวันนี้ยิ้มจะมาทำอะไร นี่เอาเพชรมาทิ้งร้านช่างแบงค์เลยเหรอ
ไม่ใช่ฮะก็จะชั่งโลครับดูว่าตอนนี้เล็กมันแพงผมก็ขายฮะ
เฮ้ย
อธิบายเนาะ
เอาจริงๆถ้านี่ช่างโลนไม่กี่ตังค์นะไปยิ้ม
ถามพี่แบงค์ว่าเอ้ยมีขายได้เท่าไหร่ได้พอเบียร์สามขวดไหม
ซื้อ
ตอนนี้เลขแพงลง
เหล็กแพงน่าจะได้อยู่นะ
ได้ข่าวว่า มันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
มันไม่ไหวครับ
อ่า
มันไม่ได้ไหวแล้วไม่ได้อะไรพี่มันไม่ได้ไหวด้วยน้ำลายคนเนี่ย
อ๋อจริงๆรถมันไปได้
ลงไปได้
น้ำน้ำลายคนไหน
น้ำลายคนแถวนี้
นี่ไงเขาเขาของเขาของเขาไปสุดแล้วไง
มันของไปได้ยาง
อยู่กันไม่ได้พี่มันอยู่กัน
อ่า
ยางคำสามไปไม่ได้แล้ว
ยางสามสามมันไปไม่ได้แล้วของเนี้ย
คุยกับเขาไม่รู้เรื่องเลยนะ
ได้
อ่า
เวลาชวนไปเที่ยวเขาบอกไปไม่ได้เรารถติดยางเลย
อ่าแต่จริงๆแล้วมันเอาไปได้
อ่า มันก็ไปได้
ดิ้นรนเองอะ
ดิ้นรน
อ่าเดี๋ยวมาดูรถยิ้ม
เนี่ยพี่เดิมๆมันอยู่ยากเดิมๆอยู่ยาก
อ่า วันนี้เบี้ยนซ่าของยิ้มนะครับยิ้มมานี่หน่อย
ครับ
อ่าเบี้ยนซ่าของยิ้มยิ้มจะมาทำอะไรกับมันครับอัปเกรดอะไรอีก
วันนี้มาใส่
อ่า
ให้พี่แบงค์ไล่มนคานหน้าหลังครับ ทำคานหน้าคานหลังใหม่
อ๋อก็คือวางวางใหม่เลย
ครับ ใช่ครับวางใหม่เลย
เพราะว่าทนแรงกดดันไม่ไหว
ทนแรงกดดันไม่ไหวครับจากน้ำลายคนนี่แหละพี่
อ่า น้ำลายคนเนาะ
ลื่นที่สุดแล้ว
อ่าจริงๆรถแม่งก็ไปได้หมดแหละ
รถมันไปได้
คนนี่น้ำลายคนนี่แม่งตัวดี
คนเนี่ยสุดยอดเลยครับ
ทำให้เรา
ใช่
อยู่ไม่นิ่ง
ใช่เราก็เลยต้องพึ่งพี่แบงค์นิดนึง
อ่า อ่าแต่เอาจริงๆถ้าเราจะเที่ยวมันก็มันก็สมควรจะเปลี่ยนนะจิมเนาะ
ถ้าถ้าจะเอาทนทานแบบกลับมาไม่ต้องซ่อมหรือซ่อมน้อยอ่ะพี่
อ่า อ่า อ่าอ่า
นี่ทุกทริปผมก็ซ่อมหนักทุกทริปอ่ะแอบซ่อม
เดี๋ยวลูกปืนเดี๋ยวนู่นนี่นั่น
ใช่ลูกปืนนี่ส่งหกเดือนหกเดือนหกเดือนเลยพี่ของผมใช่ครับ
อ่า ครับ ได้ข่าวว่ายิ้มก็จัดชุดใหญ่เลย
ชุดใหญ่ครับพี่
อ่าอันนี้จะเป็นช่วงล่างเดิมเนาะ
ช่วงอันนี้เดิมครับพี่เดิมเดิมยัดไส้พี่
อ่า ยัดไส้หมายความว่า
ใช่ก็มีพวก e-lock อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่แล้วก็เปลี่ยนพวกนี้เป็น ปกติมันก็จะชอบงอชอบคดใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
เราก็ไปซื้อของที่มันแข็งมาใส่ลูกหมากใหญ่มาใส่
แข็งแรง อืม
ก็จะทนขึ้นขายหมดเลยพี่พวกเนี้ยเดี๋ยวถอดแล้วขายเกลี้ยง
จริงป่ะ
จริง
อ่าใครสนใจก็ลองติดต่อดู
ใครสนใจก็ติดต่อผ่านพี่กบไปเลยก็ได้ครับ
อ่า เฮ้ย
ขายหมด
พี่บวกค่าในหน้านะ
บวกไปเลยพี่
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครเป็นหน้าเดี๋ยวก็สนใจก็สามารถติดต่อได้
บวก <laughs> ใช่ใช่ครับผม
อ่า
ยกคานไปเลยก็ได้
ก็ยางก็ต้องเปลี่ยนอย่างยิ้มกันอ่ะ
ยางก็มีแล้วครับสามสิบห้านิ้ว
ชุดชุดนี้ก็ต้องปล่อย
ชุดนี้ก็ต้องปล่อยเหมือนกันครับ
อ่านะครับเพื่อนๆ
ไปหมดเลยครับ
สาวกเบียนซ่าก็ดูนะครับใครอยากได้ของขวัญจากพี่ยิ้มก็
ใช่ ใช่ ยางดูดิหมอยยังอยู่เลย
อ่า โอ้ยหมอยังดกอยู่เลยยังเด็กอยู่เลยเนี่ย
เพิ่งจะเปลี่ยนเลยปีสิบเก้าพี่
อ่า
วิ่งสามป่าสี่ป่าเอง
อ่าเดี๋ยวพี่ทิ้งเบอร์ยิ้มเผื่อใครสนใจลองโทรคุยกับยิ้มดูนะครับอ่าถ้าเป็น
ได้ครับ
เอฟ ซี ยิ้มก็นะพิเศษเนาะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็อาจจะให้ฟรี
พิเศษไปเลย พี่โอ้ผู้หญิงก็นับดอกไปเลยพี่
<laughs> สี่ดอก เยอะนะเว้ยสี่ดอกนะ
เยอะ ครับผม
อ่า
นั่นแหละครับ
เพราะคันนี้รถยิ้มอ่ะ
ครับ
พี่จริงพี่อยากรีวิวนานแล้วแต่ยังไม่ได้เจอสักทีตอนนี้เปลี่ยนเครื่องมาแล้วเนาะ
ครับ เครื่อง แอล ดี
อ่าเครื่อง แอล ดี
ครับ
แล้วก็อย่างที่บอกพี่ว่าเกียร์ก็เปลี่ยนแล้ว
เกียร์ก็เป็นเกียร์ล็อกกี้
อ่าเกียร์ล็อกกี้
ใช่ครับ
อ่า
ก็ไปดูได้เลยพี่
อ่า เกียร์ล็อกกี้นะครับอ่าใหญ่โตมโหฬาร
เกียร์ล็อกกี้ ใหญ่
ยังหนัก
เพลาใหญ่ทุกอย่างใหญ่หมดแล้วมันมันมันรอมันรอเพลาอย่างเดียวครับ
อ่า จริงๆแล้ว
รอชุดคาดอย่างเดียว
อ่าตอนนี้ก็คือง่ายๆแค่เปลี่ยนคานนี้ก็จบแล้วเนาะ
ใช่ครับเพลาหน้าหลังโตโยต้า
กระโปรง แต่กระโปรงนี้กระโปรงเล็กนะ
กระโปรงเล็ก
จริงๆยิ้มมันต้องกระโปรงใหญ่
กระโปรงใหญ่
อ่ากระโปรงใหญ่อยู่นี่ กระโปรงใหญ่อยู่ด้วย
กระโปรงใหญ่รุ่นครับ
อ่า
กระโปรงหลังใหม่
อ่ะเบียนซ่ามาอัปเกรดนะครับ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ยังไง
วันนี้
เลือก
ก็
มาที่ช่างแบงค์คือยังไง
เคยคุยกันไว้ในป่าพี่ตอนเมา
อ่า อ่า
บอกว่าให้มาก็เอามาก็มา
แต่ตอนนี้
หลอกหลอกมาหมดอ่ะหลอก
อ่า มึงเป่าเป่าคาถาแล้ว
หลอก เออใช่
อ่า นี่เดี๋ยวนู้นก็โดนกูดูแล้วนู้นโดนแน่สักพักอ่ะ
ไม่นานไม่นานหรอกมาสูงสิงอ่ะ
ไม่ต้องตั้งใจ
อ่า
เลยสูงสิงสูงสิงโดน
ตั้งใจตั้งใจไม่มีหรอก
นี่ให้ให้นี่
อ่ามีอะไรมีอะไรมาเซอร์ไพรส์กัน
ความหลังนี่นี่ นี่ เทพของเทพ นี่
เฮ้ย
วิน
อะไรอะปล่อยงู
ใช่
เออ
โอ้ยสำรวย
อยู่นี่ครับ
เฮ้ย โอ้โห นี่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 ของเทพ
ต้อง ของเทพครับ
มันต้องมีว่ะ
ของมันเหมือนพระเครื่องอะพี่
ใช่
มันต้องมี
ไม่มีก็คุยเขาไม่รู้เลย
มีมีไว้โชว์ไม่ได้มีไว้ใช้อะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย
นี่บ้าหรือเปล่า
ประมาณนั้นอะพี่
ติดตรงไหนอ่ะ
ติดหน้าเลยพี่พระเครื่องมันต้องแขวนคอเลยฮะ
แผงคอและกันชนเราต้องแปลงไหมอ่ะ
ใช่เดี๋ยวพี่แบงค์จัดให้
อ๋อเดี๋ยวแบงค์จัดให้
แบงค์ผ่าน่าจะผ่าตรงนี้
อืม
แล้วก็เสริมเหล็กตัวใหม่ขึ้นมาแล้วก็ยึดใหม่อันนี้ย้ายไปหลัง
อ่า ไอตัวนี้ก็ไปไว้หลัง
ไว้หลังใช่
อ่า
สุดบอกเลยว่าพี่แบงค์จัดให้สุดแน่นอน
สุดแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราเรามาชมตอนตอนเดี๋ยวพอพี่มีเวลาพี่จะมาถ่าย
Okay.
ในช่วงที่ช่างแบงค์ก็ทำเป็น story เออ
เป็น story เรื่อยๆไปได้เลยครับอ่าถ้าใครไม่ได้ดูดูช่องยิ้มก็ของให้พี่กบเป็น story เรื่องราวได้เลย
อ่า อ่าได้ได้เพราะว่าพี่จะอยู่ใกล้แบงค์หน่อยอาจจะแวะเวียนมาได้
แจ่มเลย ใช่ ใช่
อ่า
ยิ้มห่างกับพี่แบงค์ก็มีหกสิบโล
เดี๋ยว ใช่ใช่เดี๋ยวก็ลองลองเพื่อนๆลองติดตามดูว่าเบียนซ่าเขาอัปเกรดขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะดูบึกบืนและดูแมนไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นแนวทางด้วยนะยิ้มเนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อ่า
มีหลายแบบให้เลือก
คือถ้าเอาจริงๆถ้าเราคิดจะเที่ยวจริงๆนะ พี่ก็แนะนำให้เปลี่ยน
ใช่
หนึ่งมันได้ความสบายใจ
ใช่
เที่ยวแล้วเราไม่ต้องแต่กูจะยัดดีไหมวะ
ใช่ใช่เขา
ใช่ไหมพี่พี่นนท์
เขาส่งได้เรา
อ่า
โอ้ยน้องแพรยางสามสองเครื่อง บินเต้นยัง
เครื่องบินซิน
แต่มันก็
เปลี่ยนเลย
เทอร์โบ
มันก็ต้องมีการอัพอยู่เรื่อยไงพี่ช่วงล่างถ้าเราไปเล่นอ่ะ
ใช่ใช่
นะแต่ถ้ามันเป็นคานใหญ่ๆอย่างเงี้ยมันก็
จบ
เจ็บจบอ่ะ
ของใหญ่ยังไงก็จบ
อ่าก็เหมือนไอ้นั่นแหละพี่ถ้าไอ้นั่นใหญ่ใครก็ชอบเออประมาณนั้น อ่านะครับเดี๋ยวมาดูชิ้นส่วนที่ยิ้มเขาจัดมา ตัวนี้มันคืออะไรชาติ
อะไรครับ
อันนี้มันคืออะไรครับ
เศษเหล็กพี่ นี่ผมยาวไปช่างรูแล้วเกะกะบ้าน
ได้เยอะอยู่นะ
เฮ้ยทำไมมันสั้น
ก็ใช่มันสั้นพี่ต้องต่อ เป็นร้อยหกตอนนี้มันยังไม่มีหัวหัวอย่างเงี้ย
กะโหลก
หัวกะโหลกอ่ะเดี๋ยวมัน
อ๋อ
ต่อหัวอีก
ต้องต่อเข้าไป
นี่ นี่เหนือกว่าชาติแล้วนะ
การเพชรแล้วครับ
ยิ้ม อันนี้เพชรนะ
ใช่ไปเพชรละใช่พี่
นั่นยังพออยู่
พออยู่ไม่เป็นไร
เออเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆไป
ต้องมีคนคอยหยอดข้าวต้มมั่งเวลาเมียกระทืบ เก็บคนไว้หยอดข้าวต้ม
ค่อยไปกัน
นี่อย่าบอกว่าเหมือนพี่นะเว้ย ทำรถจริงต้องแอบเมียทำเนี่ย
เออ
เหมือนกันไหม
ลักษณะเดียวกันนี่
รับบิลหน้าอู่เสร็จใช่ไหม
ใช่
อ่า
พอเห็นยอดบิลเสร็จจ่ายตังค์เสร็จขยำทิ้งเดี๋ยวนั้น
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
กลับบ้านไม่ได้
อ๋อ นี่ก็ไปแก้บิน
ใช่ต้องเปลี่ยนเลย
อ๋อตัวนี้มันเป็นของร้อยหก
ใช่ครับร้อยหก
อ่าแต่เราใส่ดุมเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันก็
มันก็จะยาวอาจจะต้องต่อนิดนึง ต้องต่อนิดนึงเนี่ยต่อเหล็กออกมานิดนึงน่าจะสั้นกว่าหน่อยนึง
อืม ไม่น่ามีปัญหา
ไม่ไม่เกินฝีมือช่าง
นะครับแบงค์มันทำได้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรครับ
แบงค์อยู่แล้ว
อ่า
ยาวตัดสั้นต่อ
ใช่
อ่า
ไม่พอซื้อใหม่
เนี่ย พอซื้อใหม่
มีให้เลือกก็คือว่าจะตัดเพลาหรือจะต่อเพลา จะตัดเพลาหรือจะต่อเสื้อ
ต่อเรือดีกว่า
ต่อเสื้อดีกว่าพี่ว่านะ อ๋อคานหลังก็พาราโด
คานหลังพาโดเจ็ดแปดครับ
อ่าเพราะว่าตัวนี้มันเยื้องอยู่แล้วเนาะ
มันเยื้อง เยื้องเกียร์พอดี
พอดีอ่า
ใช่
เอาแล้วกูว่างานนี้มีคนหนาวแน่เนี่ยนี่หนาวแน่นอน
สั่งสั่งอาวุธไปแล้วรอ
อะไร
อาวุธหน้าหลัง
แอร์ล็อกหน้าหลัง
อ๋อ
สุดครับ
จะไม่ร้อนต่อไปเราจะไม่ร้อนแล้ว
อืมสั่งมาแล้วใช่ไหม
มีแอร์ด้วยมีแอร์หน้าหลังเลย
มีแอร์หน้าหลัง
อ่าเดี๋ยวมาดูกันมาดูกันนะครับ
ไม่ร้อน เดิมเป็น E
E
เปลี่ยนเป็นแอร์ซะ
E นี่ไม่ได้เรื่อง
มันอยากได้ยินเสียงฟิวเฝ้าแค่นั้นแหละพี่
อ๋อ อ่าอ่าอ๋อนี่ E หน้าหลังใช่ไหม
E หน้าหลังครับ
อืมอ่ะใครสนใจนะครับ E หน้าหลังนะ
ได้ครับ
E ล็อกเกอร์นะไม่ E ดอก
ล็อกเกอร์หน้าหลัง
อ่า ใครสนใจก็เดี๋ยวติดต่อยิ้มเอานะครับ
ใช่ ได้ครับขายหมด
แล้วก็ร้านหน้าอะไรอ่ะนู้นอะไร
อันนั้นของคันคันของผม
อันนู้นคาน ซาฟารีครับ
ซาฟารีของเดิมมันโค้ดครับมา
อ๋อ
อันนี้คานคดครับ
แก้มา
ไปแก้มาแล้ว
ขับโดยช่างใหญ่ก็เลยคดเลยครับ
ไม่ใช่ชาติเสริมดิ ดามดิ
ดาบ
เออนี่ไงให้แบงค์ดามเนี่ยเดี๋ยวมันจัดให้หมดอะ
ดามไว้ใช้กันก็ได้มั้ง
ไปแล้วเดี๋ยวขับรถมาเข้าเดี๋ยวขับรถเข้ามา
เออมัน อ่า
อ๋อเดี๋ยวเข้ารถเข้ามาครับ
เห็นคันนู้นไหมเนี่ย คดอยู่นะ
เหรอ
ซ้ายขวาเราไปดูดิ
ล้อแบก
ล้อแบกเลย
ทะลุแคมเบอร์มั้งพี่ไว้เข้าโค้งดี
อ่าใช่ใช่ใช่
ไปรถการ์ตูนอ่ะ
อ่าอ่าเพราะรถคันนี้เขาออฟโรดก็เหมือนรถซิ่งอ่ะ
ไว้แบนโค้ง
อ่า
เออไว้แบนโค้ง
โอเคครับเพื่อนๆก็วันนี้น้องยิ้มเขาก็เอาอีเบียนซ่านะครับเข้ามา
การเคลียร์ใหม่
อัปเกรดช่วงล่างนะครับโดยการเปลี่ยนคานเพชรเปลี่ยนคานพาราโด
การเคลียร์
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีการใส่ air lock อ่า
ใช่
คือระบบช่วงล่างต่อไปจะเป็นรถใหญ่แล้ว
รถใหญ่
อ่าจะไม่จิ๊บจิ๊บละ
ใช่
ตอนนี้ใครชวนไปป่าไหนมาเลย อ่าคุยข่มกูไม่ได้แล้วเนาะ
ใช่ครับใช่
อ่า ชาติก็ข่มไม่ได้นะ
ใช่
อ่าเดี๋ยวให้ดูอ่ะ
กับ
นะ อ่าต้องมีสักคลิปนะครับก็ อย่าลืมนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับอู่น้องใหม่นะครับแบงค์นะครับอู่น้องใหม่นะครับ อ่า อู่ยอดแหลมนะครับสี่คูณสี่ช่างแบงค์นะครับก็จริงๆแล้ว ช่างแบงค์เขาก็มีประสบการณ์ฝีมืออยู่แล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็อ่า ด้วยวัยวุฒินะครับแล้วก็ฝีมือเขาก็อ่ามาเปิดอู่เองนะครับ
พี่สวัสดีพี่
อ่าสวัสดีพี่นี่ก็เป็นลูกค้าช่างแบงค์หนึ่งคนนะครับอ่าฝากเพื่อนๆอุดหนุนหน่อย อ่า
นะครับ
ว่าใครสนใจยังไง
อ๋อใครสนใจก็ช่วยสนับสนุนน้องใหม่ด้วยนะครับ
อ่าไม่ใหม่แล้วฝีมือไม่ใหม่นะ
ฝีมือไม่ไหม้ครับฝีมือนี้เก่ง
อ่า อ่าแต่ว่าอู่น้องใหม่แต่ว่าฝีมือ
จะได้
ทุกคนยอมรับอยู่แล้วครับช่างแบงค์โอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็วันนี้น้องยิ้มก็มาใช้บริการนะครับช่างแบงค์ นะครับเดี๋ยวก็ จะ ตามงานคันนี้ให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆนะครับอ่า ของน้องยิ้มเนี่ยจะตามงานให้เพื่อนๆชมเรื่อยๆตอนนี้เขาก็กำลัง คุยรายละเอียดกันอยู่นะครับ อ่าสำหรับ
รถวัวหน้าเชิด
เบียนซ่าคันนี้นะครับต่อไปเพื่อนๆจะไม่เห็น step นี้แล้วนะ นะครับเพราะตอนนี้เครื่องของยิ้มเขาได้หมดแล้วนะครับดีเซลแล้วเซ็ตโบโมปั๊มตามภาษานะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนคานนะครับ อ่าคานหน้าคานหลังเป็นของรถใหญ่คานหลังเอ่อพาราโด คานหน้าร้อยหกคานเพชรนะครับคานเพชรอ่าแล้วก็จะมีการติดตั้ง air rocker หน้าหลัง นะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆมา กบดำก็จะจะตาม concept อ่าตาม story ไปเรื่อยๆนะครับว่า ประมาณนี้ประมาณนี้ก็เพื่อนๆคอยติดตามนะครับก็อย่าลืมฝากน้องแบงค์นะครับช่างแบงค์ยอดแหลมสี่คูณสี่ด้วยนะครับใครที่ ขาออฟโรดก็ลองโทรสอบถามนะครับเบอร์โทร อ่านู่นเบอร์โทรอยู่นู่นเดี๋ยวพาไปดูโทรสอบถามรายละเอียดนะครับ ก็ เบอร์โทรนะครับก็เบอร์นี้นะครับเพื่อนๆอ่าลอง สนใจในเนื้องานนะครับ สนใจสร้างงานออฟโรดอะไรก็ลองติดต่อกันดูนะครับกบดำก็มีอู่ดีๆนะครับแล้วไว้ใจได้กบดำก็แนะนำให้เพื่อนๆได้ได้ชมกันนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ อ่าสวัสดีครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปแล้วกบดำจะมาตามงานให้เพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะครับใครที่เป็นขาออฟโรดก็ลองติดต่อสอบถามดูได้นะครับ ยอดแหลมสี่คูณสี่นะครับอู่ใหม่แต่ฝีมือไม่ใหม่นะครับอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้กบดำด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป โอเคครับแล้วก็นี่ก็จะเป็นโปรเจกต์ที่ช่างแบงค์จะจัดการให้กับ อีเบียนซ่าของ อ่ายิ้มนะครับ อ่ายิ้มจะมาจัดอะไรบ้างช่างแบงค์
ก็วาง คันหน้าเพชร
อ่า
ตัวร้อยหก
อ่าก็คือตัวนี้นะ
ใช่นะคันร้อยหกแต่เป็นคันเพชร คันเพชรของปลาแหลมครับ
อ่านี่ก็คือยิ้มก็เอามาเองใช่ไหม
ใช่ พี่ยิ้มเขาหาของมาให้
อ่า
ให้ผมวางให้
อ๋อคันหน้าใช้คานเพชรนะครับ
ใช่
คานหลังเป็นพาร์ไอ
พาโด
พาโดเจ็ดแปด
ใช่ตัวคันเลี้ยวขวา
อืม ก็เดี๋ยว คือง่ายๆอีเบียนซ่าเนี่ยเขาจะมาอัปเกรดช่วงล่าง
ใช่
อ่า โดย เปลี่ยนอะไรบ้างมาแบงค์มา
ก็คือ
เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวจะดูว่าช่างแบงค์เขาเจรจะเจรไนคันนี้ให้มันออกมาเป็นแบบลักษณะแบบไหน
ก็คือของเดิมอ่ะมันแคริบเบียนอ่ะมันจะเป็นแหนบ
อ่า อ่า
ทีนี้พี่ยิ้มเริ่มไม่ถูกใจ
อ่า
จะเปลี่ยนข้างหน้าเป็นคอยสปริงก็คือจะใช้คอยสปริงของ
อืม
วี เอ็กซ์ แปดสิบ
อืม
ก็คือเล่นของใหญ่ไปเลย
อ่าอ่าอ่า
อ่าคือโละแหนบออกแล้วใส่สปริง เซ็ต องศาใหม่อะไรใหม่ให้ใส่ยางสามห้าได้ด้วย
อ๋อ
อืม
ก็อย่างที่คุยกับยิ้มตอนหัวข้อนะครับเพื่อนๆตอนหัวคลิปนะ ก็คือยิ้มอ่ะเขาโดนอ่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ
น้ำลายน้ำลาย
โดนน้ำลายโดนการถักถ่างของพรรคพวกไม่ไหวนะครับจริงๆรถแม่งก็ไปได้แหละนะครับไม่ไหวก็เลยต้อง มึงถมถุยกูดีนักเดี๋ยวกูจัดเลยนะครับก็
อ่า
ต้องสร้างเต้าใหม่หมดเลยดิแบงค์
ใช่ครับก็คือ
ช่วงล่างตัดทิ้งหมดเลยโละทิ้งเลยว่างั้นอะ
หูนุ่งหูแนบเลยตัดทิ้งหมดหมดเลยแล้วก็เดี๋ยวไปขึ้นเต้าอาร์ม
ก็คือ ไอ้ที่ อ่า
ขึ้นอาร์มขึ้นซุ้มโชค
ไอ้ที่เราเห็นนี่โละทิ้งหมดว่างั้นเถอะ
โละหมดครับ
อ่า ก็ใครที่สนใจ ก็อย่างที่บอกในคลิปตอนต้นคลิปนะครับเพื่อนๆก็ลอง เดี๋ยวทิ้งเบอร์ยิ้มไว้เราใครสนใจก็ลองโทรคุยเขาดูนะครับพวกนี้เขาจำหน่ายหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า
ช่วงล่างขายหมดก็คือคันหน้าเป็นอีล็อกซี่นะ
อ่าอ่า ก็เบียนซ่าเขาก็วางเครื่องมาแล้วเป็นนะครับเป็นนิสสัน อ่า แอล ดี
แอล ดียี่สิบ
ยี่สิบอืมตัวนี้ไม่โบเนี่ย
โบครับ
โบใช่ไหม
เทอร์โบ
อ่า
แอล ดี ยี่สิบเทอร์โบ
อ่า แอล ดี ยี่สิบโบนะครับก็เกียร์เครื่องได้แล้วนะครับเขาก็อัพคอนเซ็ปต์เรื่อยๆนะครับตามกระแส
ใช่
แล้วก็ตามโดนเพื่อนอาถักทางนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ก็ยิ้มก็จะไปไว้ด้านหลัง เอ ดี เอ็ม ตัวนี้นะครับไว้ด้านหลัง ก็มีของเด็ดมามาแล้วเมื่อกี้ก็โชว์แล้วตอนถูกคลิปนะครับ
ใช่
ก็แล้วความสูงอะแบงค์
ความสูงจะส่งกว่านี้นิดนึงครับเพื่อให้ใส่ยางสามห้าได้
คอนเซ็ปต์ของเขาคือ
ใส่ยางสามสิบห้า
อ๋อสามสิบห้านิ้วนะ
ใช่เพราะสามเอ็ดสามสามนี่เริ่มเริ่มอยู่ไม่ได้แล้ว
อืม อ่า
เริ่มเข้าลำบากแล้ว
ก็ลำบากนะครับ
ใช่
ก็จริงๆแล้วไม่มีอะไรครับเพื่อนถมถุยนะครับ <laughs> อ๋อเดี๋ยวมาดูเกียร์เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์
<laughs>
ล็อกกี้นะครับผมให้ดูไปตอนหัวคลิปแล้วนะเดี๋ยวถ่ายให้ดูละเอียดอีกทีนะครับ เกียร์ล็อกกี้มันจะลูกใหญ่มากเลยเพื่อนๆมันจะเยื้องขวาอยู่แล้วนะครับก็พอดีกับคานพาราโดเลย มีทำแท่นเกียร์ทำอะไรจับ เนี่ยลูกใหญ่มาก เดี๋ยวช่วงล่างตัวนี้มันก็จะเป็นตัวนู้นนะครับแล้วก็ได้ข่าวว่าจะวางหน้าเป็น
หน้าเป็นคอยสปริงครับ
คอยสปริงนะครับอ่า
ข้างหลังเป็นแหนบแต่ขยาย size up size
ด้านหน้านะครับคันนี้เดี๋ยว อ่า ช่างแบงค์จะจัดเป็นสปริงให้ยิ้มนะครับเป็นสปริงให้ยิ้มนะ นะครับแล้วก็จะลดยกรถสูงกว่านี้ นิดหนึ่งเพื่อให้ลงยางสามห้าให้มันหล่อและ match ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า ใครที่เป็น เอฟ ซี ยิ้มก็ลองดูนะครับอ่าดู รถยิ้มเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็จะมีการ มาอัปเกรดช่วงล่างนะครับแล้วก็จะมาดูกันว่า มันจะหล่อและ อ่า ลงตัวและสวยอย่างที่ยิ้มเขาต้องการไหมนะครับคือเอาจริงๆแล้วคอนเซ็ปต์ไม่มีอะไรมากครับเพื่อนถมถุยนะครับทนไม่ไหว นะครับทนไม่ไหวก็เลยต้องมา บูรณาการนะครับ ก็คานก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างแบงค์เราก็จะจัดการให้ไอ้ตัวนี้เราใช้เวลานานไหมแบงค์ โดยประมาณ
ก็ที่ คือเจ้าของรถอะพี่ยิ้มให้เวลาสองเดือน
อ๋อสองเดือนนะครับสบายเลย
ใช่ คือเขาต้องการแปลว่ายังไงก็ได้ให้เนียนอะไรประมาณนั้น
อืมอืม
ประมาณสองเดือน แต่น่าน่าจะไม่ถึงนะน่าจะ
อืม
ถ้างานหน้าร้านไม่มีก็ไม่ถึง
ครับ ก็อ่ะแบงค์ฝากร้านหน่อยร้านน้องใหม่
ก็ขอฝากร้านน้องใหม่ด้วยครับยอดแหลมสี่คูณสี่
อ่า อ่า
ครับ ก็ รับทำทุกอย่างครับ
อืม
ยกเว้นเครื่องเกี่ยวกับรถเนี่ยรถสูงรถเตี้ย จะโหลดหรือว่าอะไรมาได้หมดครับ
อ่าอยู่ตรงไหนครับร้านอยู่ตรงไหน
ทำทุกอย่าง ร้านอยู่เส้นบางหลวงครับ
อ่า
อ่าอำเภอบางเลน
อ่าถ้ากรณีเพื่อนๆสนใจแล้ว search เข้ามาได้ที่ไหน
อ่าเข้าไปที่เพจ Facebook เลยครับยอดแหลมสี่คูณสี่
อืม อืม อ่าจริงๆแล้วพอเห็นหน้าช่างแบงค์เพื่อนๆก็คงจะรู้แล้วอยู่แล้วแหละนะครับ ก็ตอนนี้ช่างแบงค์เขาก็อ่า มาเป็นกิจการของตัวเองเนาะอ่าด้วยประสบการณ์และฝีมือที่เขา
ใช่ครับผม
มีอยู่แล้วเนี่ยมันก็การันตีอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่ อ่าชอบรถนะครับ แล้วก็สนใจในฝีมืองานก็ลองติดต่อสอบถามดูได้ กบดำก็ อ่า เอามาให้เพื่อนดูนะครับ แล้วก็ เอามาให้เพื่อนดูว่า อ่ารถของยิ้มก็กำลังจะเจียระไนช่วงล่างใหม่นะครับ อัปเกรดช่วงล่างใหม่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาติดตามดูกันด้วยว่า ถ้ามันเสร็จแล้วมันจะหล่อแล้วมันจะ ได้ดั่งใจอย่างที่ อ่าช่างแบงค์จะจัดให้นะครับอ่าโอเคครับ คลิปนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ฝากด้วยนะครับ ใครที่สายออฟโรดนะครับ สนใจสร้างงานก็ลองติดต่อช่างแบงค์ดูได้นะครับอ่า วันนี้กบดำก็มีอู่ดีๆ ก็มาแนะนำกันนะครับสำหรับใครที่อ่าเล่นออฟโรดนะครับ ยอดแหลม สี่คูณสี่ นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครชอบก็ ฝากติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ให้กบดำด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวกบดำจะมาตาม รถของ เบียนซ่านะครับ รถของยิ้มเนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ แต่ละขั้นตอนว่าประมาณไหนประมาณไหนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก กด ติดตามให้กบดำด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ